เพิ่งกลับจากสวนนะคะ หัวฟูๆหน่อย อันนี้เราเรียกว่าเซตสุขภาพหรือว่าเซตของ ความสุขนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันให้ เป็น มะขามเทศที่ปลูกด้วยใจจริงๆนะคะ คือจุดประสงค์จริงๆอ่ะจะปลูกไว้บริโภคในครอบครัว ให้พ่อได้กิน ให้พ่อได้ชื่นใจที่ว่าเฮ้ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ จะบอกว่าการปลูกแบบอินทรีย์เนี่ยมันจะยากกว่าใส่สารเคมีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องค่อนข้างจะเอาใจใส่ทั้งเรื่องการเจริญเติบโต ทั้งเรื่องแมลงนะคะ แล้วการให้น้ำการให้ปุ๋ย เราจะใช้ปุ๋ยคอกเท่านั้นนะคะ ก็ปลื้มใจมาก เรียกว่าขายกองก็ยังไม่ดีใจเท่าเห็นผลผลิตของมะขามเทศนะคะ เป็นมะขามเทศจากบ้านทำกลอง ปลูกแบบอินทรีย์ 100% ก็เรียกว่า ดีใจที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้ปลูกเองหรือไม่ได้ทำเองกับมือไม่รู้เลย เพราะว่าร้อนมากช่วงที่ปลูก ประมาณ2 ปีแล้วนะคะ ที่ปลูกมา ก็เรียกว่าหน้าดำปีตัวดำปีเลย เป็นช่วงโควิด ที่เริ่มระบาดแรกๆนะคะ จุดประสงค์ก็คือ อยากมีอาหารไว้บริโภคในครอบครัวนะคะ ที่ปลูกจะปลูกไว้2,000นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ ฝักใหญ่เรียกว่าเพชรโนนไทย แล้วก็จะมีพันธุ์สีชมพูนะคะ นี่เบิ่มเลยนะคะ ดีใจมากๆที่ปลูกแล้วประสบผลสำเร็จ เราไม่ได้เน้นเรื่องรายได้จริงๆแล้ว กินมากกว่า เวลาช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย เราคิดละเราไม่อยากออกนอกบ้านนะคะ เมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ โควิดแรงมาก อันตรายมาก ก็วันนี้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ ปลื้มใจดีใจ เรียกว่ามันมากกว่าได้เงินล้านมั้ง เพราะเราสามารถที่จะมีอาหารไว้ บริโภคในครอบครัวได้ตลอดชีวิต บอกว่าอันนี้คือการแบ่งปันแบ่งด้วยใจจริงๆนะคะ เพราะว่าหยาดเหงื่อแรงงานที่ลงไป มันมากกว่าคำว่าเงินที่ได้รับตอบแทนมานะคะ มะขามเทศจากบ้านทำกลองที่จังหวัดอ่างทองค่ะ มะขามเทศอินทรีย์ 100% นะคะ พันธุ์เพชรโนนไทยแล้วก็พันธุ์สีชมพู ติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ 085-1224104 ค่ะ